ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງໝົດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ມື້ນີ້ບ່າວສອນຈາກຊ່ອງບ່າວ SORN ON TOUR อยู่ที่บ้านมะนีลาด เมืองไชบุลี แขวงสะหวันนะเขต มื้อนี้บ่าวสอนสิพาพี่น้องมาเลาะมาเที่ยววัดป่ารัตนโคตรเจริญธรรมหรือว่าวัดพระทันใจ ซึ่งเป็นวัดที่กำลังโด่งดังและมีชาวพุทธพากันมาทำบุญและก็ขอพรอย่างหลวงหลาย
เอามาเบ่งดอกไม้บ่อ้ายเอาดอกไม้บ่
เท่าไหร่หนึ่งทูบ
5,000 กีบ
5,000 จุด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 อันหนึ่ง5,000เนาะ
เริ่มแม่นเลย
ได้แล้วบรรยากาศทางด้านนอกวัดก็จะมีชาวบ้านพากันเอาดอกไม้ธูปเทียนหมากเบ่งเนาะมาวางขายเพื่อให้แขก หรือว่าผู้ที่มาทำบุญได้เอาเข้าไปกราบสักการะบูชาเนาะองค์พระทันใจอยู่ภายในวัดสำหรับวัดพระทันใจก็ตั้งอยู่ใกล้แคมเส้นทางเลขที่ 13 ใต้ห่างจากเทศบาลแขวงสะหวันนะเขตประมาณ 80 กิโลเมตร และก็ห่างจากเทศบาลแขวงคำม่วนประมาณ 47 กิโลเมตรพี่น้อง ตั้งอยู่ตรงกันข้ามกับบ้านโคเซเมืองเซบังไฟแขวงคำม่วนประมาณ 1 กิโลเมตรพี่น้อง บรรยากาศภายในวัดสงบร่มเย็นพี่น้องต่อหน้าหอแจกจะมีรูปช้างสองโตวสำหรับผู้ใดที่จะไต้ธูปเพื่อบูชาองค์พระทันใจเนาะทางวัดเพิ่นมีบ่อนให้ปักธูปอยู่ทางด้านลุ่มของหอแจก อยู่ต่อหน้ารูปปั้นช้างพี่น้อง ถ้าไปปักธูปอยู่ด้านเทิงมันจะเกิดควันเนาะเพราะว่ามีมวลชนหรือว่ามีชาวพุทธมาทำบุญหลายพี่น้อง แต่ว่าถ้าผู้ใดที่จะไปขอพรหรือว่าไปบะบนต่างๆ แม่นขึ้นไปทางด้านเทิงของหอแจกเนาะ
พ่อทันใจ
อันนี้แม่นหอแจกหรือว่าอารามของวัดเพิ่น
ได้สมปรารถนาแล้ว
องค์พระทันใจแม่นเพิ่นประดิษฐานอยู่ทางด้านเทิงนี้เนาะวันนี้ก็มีชาวพุทธศาสนิกชนจากหลายบ่อนหลายที่พากันมา
มี ไม้เก้าอย่างต้นเงินทองเพื่อแก่บารมีเนาะ
ทำบุญและก็มากราบไหว้สักการะบูชาองค์พระทันใจเนาะสำหรับองค์พระทันใจก็เป็น
ให้ไปฮอดไปเรือน หลวงพ่อทันใจนะพ่อนะพี่น้องนะ
องค์พระที่ ศักดิ์สิทธิ์หลายคนให้ความศรัทธาและก็มากราบไหว้บูชาเนาะพี่น้อง
อิมังกัปปะโลขังปัจจยทานังอัตถิธามิอยู่ดีมี
หลายคนก็ได้มาทำบุญและก็มาขอพร
นับเป็นปัจจัยอยู่ 40 บาทเนาะ
ที่วัดแห่งนี้ หลายคนก็สมดังคำมักคำปรารถนาพี่น้องเอ้ย
อดีตจะนำทำบุญ ผู้เศร้า
บรรยากาศการทำบุญอยู่ที่วัดพระทันใจในมื้อนี้ก็มีผู้คนมาทำบุญอย่างหลวงหลายเนาะมาจาก
บุญ
ทุกทั่วสารทิศของประเทศลาวพี่น้องมาจาก นครหลวงเวียงจันทน์สวรรค์ปากเซจากท่าแขก
โน
และก็บ่อนอื่นๆอีกเนาะถ้าว่าด่านเปิดน่าจะมีพี่น้องชาวต่างประเทศพากันมาเนาะแต่ว่าตอนนี้ด่านยังบ่ทันได้เปิดเทื่อเนาะ
มิ เทียกาลตันตานันตานาโสภะคะปะติจยตินะโม นะมะโนปะตินา ตุเมปุญญังปัจจุตังอนาปะคะ ที อายุภวัตติที อาคำคูณคำคูณ ยอดต้นยอด
บรรยากาศภายในวัดสงบร่มเย็นพี่น้องอ้อมห้อมไปด้วย
นางสิกภัยจะยง
ต้นไม้เนาะเพราะว่าเป็นวัดป่าเนี่ยเป็นวัดสร้างใหม่พี่น้อง
พร้อมครอบครัว ร้อยนาสาวพันกีบมาพรเด้อ
สำหรับบ้านมณีราชก็มีอยู่ 2วัด
เอาวันติลังกันติกันโยวันโน
วัดหนึ่งแม่นวัดถ้ำพระมณีแล้วก็วัดที่2 นี่ก็แม่นวัด ป่ารัตนโคตเจริญธรรมหรือว่าวัดพระทันใจพี่น้อง
สุขั ง พา ลัง
บรรยากาศอยู่ที่วัดป่ารัตนโคตเจริญธรรม นอกจากมี พระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วเนาะ หรือว่ามีพระทันใจที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วยังมี ฮอยพระบาท ซึ่งมีความเชื่อกันว่า เป็น ฮอยพระบาทขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าที่เพิ่นเคยเสด็จมาในครั้งพุทธกาลบรรยากาศภายในวัดสงบร่มเย็นพี่น้อง อ้อมห้อมไปด้วยต้นไม้เนาะปกคลุม
เป็นบอนอยู่
อันนี้เป็นพระปางนาคปก
เป็นที่ตั้งเสร็จแล้วดอกเที่ยวลาว
พระปางนาคปก
ท่านที่เมื่อน้ำไฟค่อยสิพาไปไหวพระราชสีโคตรสูงสง่าเด้อพี่น้องเด้อ ไปทั้งผู้ทั้งผาพ้นทับมาบาลังกกองทับแดง ไปทั้งผาผู้ทั้งผาพ้นไปไหวพระราชสีโคตรบอกสูงสง่าไปทั้งผู้ทั้งผาพ้นค่อยสิพาไปเที่ยว
จะน้อยบาสอนสิพาพี่น้องไปเบิ่งฮอยพระบาทเนาะบรรยากาศภายในวัดเนาะเพิ่นประดับประดา สวยสดงดงาม มีต้นไม้สงบร่มเย็น ตลอดมื้อเนาะมื้อนี้ก็อากาศดีพี่น้อง ฟ้าฝนบ่ตก เริ่มเข้าสู่ ฤดูหนาวแล้วพี่น้องอันนี้เป็นทางลงฮอยพระบาท ทางลงฮอยพระบาทเนาะทางด้านลุ่มพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นฮอยพระบาทพี่น้อง ฮอยพระบาท ใหญ่ขนาด เป็นพระลานหินพระลานหินใหญ่ หลายๆคนที่ เขามาทำบุญอยู่ที่วัดพระทันใจก็ได้มา กราบไหว้สักการะฮอยพระบาทนี้เนาะมันจะมี คำไหว้บูชาฮอยพระพุทธบาทนำเนาะ สำหรับฮอย พระบาทนี้เนาะมีความเชื่อกันว่าเป็น ฮอยพระบาทขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าเนาะครั้งหนึ่งในพุทธกาลในครั้งพุทธกาล เพิ่นเคยเสด็จมาสถานที่แห่งนี้เนาะ สำหรับวัดป่ารัตนโคตรเจริญธรรมนะบ่าวสอนเคยมา ถ่ายทำให้พี่น้องได้เบิ่งเท่านี้แล้วเนาะเมื่อ บุญบั้งไฟ ปี 2019 เนาะครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่2สำหรับวัดป่ารัตนโคตร เจริญธรรมเนาะแต่ละมื้อแต่ละเว้นเนี่ยจะมี ชาวพุทธศาสนิกชนเนาะได้เข้ามาทำบุญ มากราบไหว้สักการะบูชาบ่ได้ขาดพี่น้องเลย วัดนี้กำลังเป็นวัดที่ มีชื่อเสียงโด่งดังพี่น้องสำหรับวันนี้บ่าวสอนก็เลยมีโอกาสดีเนาะก็เลยได้ พาพี่น้องมาเลาะมาเที่ยวมาชมเบิ่งภาพบรรยากาศ อยู่ทางด้านหลังของวัดอาจจะมีหนองน้ำใหญ่เนาะตอนนี้เพิ่นกำลังปรับปรุง ตอนนี้ทางด้านหลังของวัดเนาะเพิ่นกำลัง ปรับปรุงเนาะ ทางด้านหลังจะมีหนองน้ำใหญ่เนาะหน้าเพิ่นน่าจะเฮ็ดเป็นบ่อนชมวิวเนาะ เป็นบ่อนนั่งชม วิวทิวทัศน์ธรรมชาติเนาะ บรรยากาศตอนนี้เนาะผู้คนกำลังหลั่งไหลกันเข้ามาทำบุญพี่น้อง มาจากทุกทั่วสารทิศ แต่นครหลวงเวียงจันทน์สวรรค์
ต่อมามีแม่
ปากเซคำม่วนเนาะ
สมสวัยพร้อมรวมสีแดงสวรรณเขตถวายน้ำกระพุทธ ไม่เขายา
สำหรับคลิปนี้มาฮอดนี้บ่าวสอนก็ขอจบไปเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะคลิปหน้าพบกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้บ่าวสอนเนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปครั้งต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกคนจงอยู่ดีมีแรงโชคหมานเงินคำร่ำรวย สบายดี